สวัสดีครับผมเพชรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พามามาดูไม้ไผ่บ้านนะครับผมไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่ใหญ่หรือไผ่สีสุกนะครับนี่ค่อนข้างที่จะตัดง่ายครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับลักษณะของไม้ไผ่ที่เอาไปทำว่าวครับผมแล้วก็ สถานที่ในการเกิดครับผมลำใหญ่ลำตรงตาสวยครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับพี่ๆให้ดูกันเลยครับผมนี่อ่ะผมได้ขึ้นมาแล้วนะครับนี่จากพื้นก็ไม่สูงครับผม ลำใหญ่นะครับลำใหญ่เนื้อหนาตาใหญ่จะเกิดตามริมหนองคลองบึงครับผมอ่ะนี่ครับผม ริมหนองเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่จับก่อนครับนี่เอ่ออยู่ไม่ไกลจากถนนนะครับนี่ขี่มอไซค์มาครับผม อ่ะนี่ครับผม อ่ะอู้ตรงนี้ตัดไปแล้วครับผมนี่สวยเลยลำนี้ครับผมดู ตาสวยมากครับผมเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ครับผมตาสวยมากครับผมนี่ โอ้ นี่ครับน่าจะตัดสูงไปหน่อยนะครับนี่อ่ะนี่ครับผม แต่ก็ยังไม่แก่มากครับโดนตัดไปเยอะครับผม โดนตัดไปเยอะนะครับนี่ ลำนู้นน่าจะได้อยู่นะครับนี่นี่ครับผม น่าจะได้อยู่ลำนี้ครับผมนี่ อ่ะนี่ครับผมตามริมหนองคลองบึงนะครับใคร มาตัดหาลำสวยๆได้ก็ตัดไปก่อนครับผม <laughs> ตามธรรมเนียมนะครับอ่ะตาดีได้ครับผมตาร้ายก็เหลือแต่ลำอ่อนๆนี่แหละนี่ครับผม ตาค่อนข้างที่จะสวยนะครับไผ่ มีเยอะครับผมตลอดแนวเลยนะครับนี่เป็นกิโลครับผม อ่ะคลองน้ำตรงนี้เป็นกิโลนะครับนี่ ใช้คำว่าเป็นห้วยเลยครับผมนี่ห้วยใหญ่เลยนะครับนี่ ห้วยใหญ่เลยนะครับ นี่ครับผม ก่อนนั้นไม่ได้ไปขึ้นดูครับผมถ้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็เยอะนะครับนี่ นี่ผมแค่มาสำรวจครับผมวันนี้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ มีแต่ว่านี่ครับเล็งๆไว้อยู่ครับผมนี่ เล็งๆไว้อยู่นะครับนี่ สามสี่ป้องนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าป้องครับผม น่าจะได้อยู่แล้วผมแล้วก็ที่ผมเหยียบอยู่นะครับนี่ อ่ะน่าจะไปตัดด้านล่างได้ครับผมนี่ เดี๋ยวไว้ให้อ่า ฟ้าเปิดครับผมอ่ะแดดร่มลมตกฟ้าเปิดนะครับดินแห้งๆหน่อยครับเดี๋ยวมาตัดให้ดูนะครับนี่ สวยมากครับผมนี่ เดินไปได้ครับผมเพราะว่าเขามาตัดเยอะแล้วนะครับนี่ตรงนี้ครับผม อ่ะนี่ผม ตัดไปเยอะแล้วเหลือแต่ลำอ่อนๆแต่ว่าก็มีอยู่นะครับลำแก่ๆนี่นี่ลำนี้ก็เล็งไว้แล้วผมนี่ สวยครับผมสวยสวยมากโอ้โห นี่ครับผมเยอะครับผม อ่ะ เกษตรสมบูรณ์เยอะครับผมสมชื่อจริงๆนะครับนี่ อ่ะนี่ผมเป็นเทคนิคดีๆนะครับที่พามาดูไม้ไผ่สวยๆงามๆครับผมไว้ทำว่าว ไม้ไผ่ใหญ่ไม้ไผ่บ้านนะครับนี่หรือสีสุกครับผม อ่ะนี่เล็งไว้แล้วผมลำนี้ เล็งไว้แล้วนะครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้ดูครับผม ไม้ไผ่สวยมากครับผมสวยสวยก็อยู่แถวบ้านอีกครับผม อ่ะนี่เดี๋ยวผมพามาดูไม้ไผ่บ้านนะครับนี่อ่ะนี่ครับผมอู้ลำอย่างสวยเลยครับผมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับนี่นี่ครับผม มันอาจจะไม่แก่เท่าไหร่นะครับแต่ต้องเลือกดูครับผมมันมีลำแก่อยู่นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ลำแก่ครับผม อ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับนี่ โอ้แทบไม่ได้ดัดข้อเลยนะครับพี่ๆนี่ครับผมแทบไม่ได้ดัดข้อเลยนะครับนี่ อ่ะถ้าภาษาอีสานบ้านเขาก็โอ้ยเบิดเท่านั้นครับผมเว้ยความงาม เบิดเท่านั้นเลยครับผม มีเยอะนะครับนี่ ริมหนองคลองบึงครับผม เพิ่งมานับสำรวจครับผมแถวนี้เพียบเลยนะครับนี่ อยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่ครับผมนี่ เห็นว่าทางเข้ามานะบ่ไกลนะครับนี่ประมาณร้อยกว่าเมตรครับผม อ่ะนี่ครับผม แถวนี้เขาปลูกไม้ไผ่เต็มเลยครับผมนี่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ มาหาสำรวจครับผม โอ้ทำว่าวได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับนี่ อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมเองนะครับนี่ ประมาณ อ่ายี่สิบกิโลครับผม นี่ เขามายกอันนี้ครับผม อ่ะยกยอนะครับ ยกดังยกยอครับผม อ่ะนี่ เห็นลำหนึ่งไหมครับนี่แทบไม่ได้ดัดเลยนะครับนี่เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆครับผม อ่ะซูมให้ดูชัดๆนะครับนี่ แทบไม่ได้ดัดข้อเลยนะครับนี่อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันห้าโมงเย็นแล้วครับผม ห้าโมงเย็นแล้วครับนี่ ก็แนะนำพี่ๆก็แล้วกันนะครับ พี่ๆน้องๆครับผมที่จะมาหาตัดไม้ไผ่บ้านนะผมแนะนำเลย ตามริมหนองคลองบึงตามเขื่อนนะผม ตามเขื่อน อ่ะนี่ครับผมนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศมา ถ่ายให้พี่ๆได้ดูนะครับ เป็นแนวทางครับผมเป็นทริคดีๆอ่ะถ้าแบบว่าไม่มีหนองไม่มีคลองก็ ก็มันก็มันก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าที่ผมเจอนะครับ แถวติดคลองติดหนองเนี่ยไม้ไผ่มันจะสวยจะงามครับผมลำใหญ่ด้วย เพราะว่ามันได้กินน้ำตลอดทั้งปีหรือเปล่าครับผม อันไหนที่อยู่ใกล้คลองใกล้ห้วยมันจะสวยหมดแล้วครับผมนี่ อันนี้เศษขยะนะครับ ไม่เกี่ยวครับผม เยอะเลยครับผมนี่ นี่ครับผม ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาสำรวจนะครับ อ่ะเดี๋ยวว่างๆมาถ่ายคลิปการตัดไม้ไผ่ให้ดูอีกครับผมนี่ กับทีมงานของเรา นี่ผมมาสำรวจโอ้โหกอไผ่เยอะเลยครับผม อ่ะนี่ครับผม เป็นเถียงนานะครับนี่เถียงนาเจ้าของครับผมนี่ ตรงนี้ก็มีนะครับนี่ ตรงนี้อาจจะขึ้นยากหน่อยนะครับนี่ เลือกหาผมมันไม่ได้ขึ้นยากไปทุกเอ่อกอนะครับนี่ไม้ไผ่บ้านนะครับนี่อู้ได้กินน้ำตลอดทั้งปีครับผม มันจะไม่ใหญ่ได้ยังไงครับ <laughs> สวยมากครับผมลำหนาด้วย อ่ะนี่ครับผม นี่ให้ดูกันไปเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะลื่นๆนะครับนี่โอ้มีรอยลื่นด้วยครับผมอ่ะ นี่ผมให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับนี่ วันนี้มาสำรวจครับผมนี่ โอ้อันนี้อาจจะ โกงๆหน่อยนะครับนี่ ลำนี้แห้งครับผมเนี่ย <laughs> พลาดมาเลยครับผม อ่ะนี่ครับผมสำรวจไม้ไผ่นะครับ อ่ะนู่นแหละอากาศแห้งๆลมหนาวมานู่นแหละเดี๋ยวมาตัดให้ดูใหม่ครับผม อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ครับผมขอสักหนึ่งไลค์ก็พอแล้วเจอกันใหม่เยี่ยม